อืม
อ่าสวัสดีครับ วันนี้มากับนี่เลย
เออเดี๋ยวครับ
เราจะมารีวิวนะครับ ซี ดี ยี่สิบแปด นะครับ
โอ
เป็นของแวนการ์ดราคา
้
ห้าสิบเก้า บาท
แคลนอาฟาฟอสมาฟาดฟันให้ไฟเฟเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นแพนฟินนะฮะ
แค่อะไร โอ้ไม่
<laughs> อาจารย์เข้ามาเอง
ต้องไม่ต้นฉบับไม่ต้นฉบับต้องต้นฉบับ
ไม่ไม่ไม่ต้นฉบับเลย ต้นฉบับก็ต้องเป็นอฟาฟอสมาฟาดฟันให้ไฟเฟเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นเพนฟิน โอ้ ขยะหล่นมาฝาดไปเก็บด้วย อย่างนี้ด้วย
<laughs> มีมีขนาดนี้เนี่ย
แถมแถม
เอาแถ
มันคืออควาฟอสเรานะครับ
ครับผม
นี่เราจะมาดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรมั่ง
อืม
ราคาแค่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ
อ่ามีอะไรมั่ง
อ่า เริ่มจากหน้าเรานี่เห็นไหมพี่จะเอียงๆไว้แล้วก็คือตัวที่จะอ่าน skill อ่าบอกก่อนว่า
อ่า ตัว ทีเด็ด
มันเป็นสองสาย
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
สายอะไรมั่ง
มีคลื่นสีครามนะครับ อันเนี้ย
คือสีครามกับ
สิความทางนู้นทางนู้นทางนู้น
อันอันนี้คลื่นสีครามอันนี้
กับ
พายุสีน้ำเงินเป็นสายหลักในกล่องนี้
คือ กล่องเนี้ย
อืม
เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะครับ มีห้าสิบหกใบนะครับ
ครับ อะขอฟอล้วน
เราเขาจะเน้น
พายุสีน้ำเงินอืม
เน้นพายุ สีครามหรือสีน้ำเงินน้อยแน่
พายุสีพายุสีน้ำเงินแต่
สีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินเอา
คลื่นนะสีคราม <laughs> โอ้ย
เอาโทษโทษโทษ
บอดี้สแลมมาเอง
อ่ะกูลืมเลยพี่ลืมเลยอ่ะตกลง
<laughs>
พายุสีน้ำเงิน
อ่า หลักๆ พายุสีน้ำเงิน
เนี่ย ตั้งแต่ตรงนี้นะหนึ่งเติร์ดเติร์ดนี่พี่แบ่งเกรดเอาออกออก
ทั้งนั้นเลย อืม <laughs>
พูดง่ายๆสี่อันเนี้ย
เออ
เป็น
คลื่นสีคราม
สี
<laughs> คลื่นสีคราม
พี่ไม่กล้าพูดพี่กลัวคลื่นสีน้ำเงินอีกแล้วอ่ะคลื่นสีครามนะครับสี่อันนี้ที่เหลือจะเป็น
ครับผม อ่ะ
พายุ
สีน้ำเงิน
อ่ะมาก็เราจะเริ่มนี่พี่เอียงๆไว้เห็นป่ะนี่คือตัวแบบว่าน่าจะ
อืม อืม ทีเด็ด
เก่งพอใช้ได้
อ่า
ชุดนี้คุ้มนะครับคุ้มไหม
คุ้ม
คุ้มเพราะของหายากครับบอกเลย
มันเป็นของหายากซึ่งไปต่อชุด จี พี ที
สิบสามฮะ
จี พี ที สิบสาม ใช่ไหม อ่าพี่มีพี่มีแยกแคนขายอยู่ใน
อืม
Shopee Lazada นะครับหรือว่าจะไปซื้อ จี พี ที สิบสาม ก็ได้นะครับจำขีดได้ไหมขีดสองนะถ้าจำไม่ผิดเราคอฟอสอ่ะ
ขีดสองครับ
อ่าให้พอเขาอยู่ขีดสอง
อืม หรือไปดูแยกแคนของพี่ก็ได้นะครับแกะจากสี่กล่อง
อืม อุ้ย
อ่ะเรามาเริ่มตัวหน้ากล่องก่อนเลย
เก่าสุดต้อง บี ที สิบห้าเนี่ย
ตัวหน้ากล่องก่อนนี่เป็นฟอยล์
อ่า เบคูไล
ชุดนี้ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมากเลยเพราะว่า
อืม
ได้ตัวเก่าๆสำหรับคนที่จะเก็บเก็บสะสม
อ่าเบรกไลท์ไปเล่นเลยโทรก็ได้ตอนนี้
นะมามา
อืม เบรกไลท์นะ แต่คอร์สเขาหนึ่งเมื่อเมื่อเกตสามทับมันบวกหมื่น
ดังๆหน่อยครับ
แล้วก็ได้รับ skill
ดังๆหน่อยครับ
การโจมตีครั้งที่สี่หรือมากกว่า เมื่อ unit โจมตี vanguard จั่วหนึ่งเลือก retire rear guard ของคู่แข่งหนึ่งใบ และจนจบการต่อสู้คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรดศูนย์จากมือลงช่องการ์ดได้นะครับ
อืม
ความเก่งก็คือถ้าเรา break ride ทับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งของอคอฟอร์สอ่ะ มันบอกว่าถ้าตีครั้งที่สี่มันจะห้ามเกรดเกรดหนึ่งขึ้นไปการ์ดและตัวนี้บอกว่า break ride ห้ามศูนย์การ์ดก็คือการ์ดไม่ได้เลย ถ้าเราเล่นแข่งเรโทรก็คือคู่แข่งจะกันไม่ได้เลยนะ
อืม
โอ้โหยับ
สุดยอด
แต่ว่าเลโทเราจะเป็นเสาร์สุดท้ายใช่ไหมเสาร์เนี้ย
อ่าครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่าครับ
เราจะเป็นเสาร์สุดท้ายแล้วเลโทที่จะถึงเนี่ยวันเสาร์พรุ่งนี้
อ่า
อ่า
แต่ถ้าใครอยากเล่นก็มาได้
ได้ครับ
ใครก็เล่นเล่นได้แต่ว่าแข่งลงเป็นเลโทสุดท้ายแล้ว
<laughs> อ่า ครับผม
อืม
อ่าต่อไป
แป๊บขอขออีกมีเทคหนึ่งครับ wave สามหรือมากกว่าไม่โจมตี vanguard hit
เอา เว็บสามก่อนใช่ไหม
อ่า wave สามเราต้องตีฮิตด้วย ค้นหา Maelstrom จากกองการ์ดคุณไม่เกินหนึ่งใบนำขึ้นมือ สับกอง
อ๋อคุยตีตีเข้าแล้วคุย
ตีต้องตีฮิตด้วยนะ
ตีฮิตแล้วคุยอ่าตัวที่เอียงต่อไป
อืมตีฮิต อันนี้เป็นเกซีจาก G
ดังๆหน่อยจอ มาน
G B T ศูนย์ เก้า นะครับ เลือกหงายตัวเองที่อยู่บน G Zone หนึ่งใบไม่โจมตี ถ้า heart คุณเป็น Maelstrom ไม่ใช่การ์ด ถ้าจ่ายคอร์สค้นหาการ์ดไม่เกินหนึ่งใบที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อจากกองการ์ดแสดงและนำขึ้นมือคุณสลับกองการ์ด ถ้า soul คุณมีการ์ดชื่อ Maelstrom เลือก unit แถวหน้าของคุณไม่เกินสามใบบวกห้าพันก็คือหา Maelstrom ขึ้นมือแล้วถ้าใน soul มี Maelstrom ก็บวกแถวหน้าบวกห้าพัน
อืม เออคือเที่ยวนี้พี่มาช้าไปสองวันนะเพราะว่า
อืม
วันพุธ รีวิวบัดดี้
เยอะเลยสามกล่อง
วันพฤหัสส่งของกระจายเลยแบบว่า
อืม
แล้วพี่พี่ขอขอบอกข่าวแก้ตัวนิดนึงไม่ได้แก้ตัวบอกข่าวข่าวข่าวคือวันที่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ดเนี่ยทางทางคนสั่งทาง Shopee เนี่ยเยอะมากจนจนมัน error ไปประมาณยี่สิบคนนะครับพี่ก็ไล่โทรหาไปทั้งหมดยี่สิบคนแล้วล่ะ
ชอบสิบเอ็ดสิบเอ็ด
แต่ว่ามีบางคนไม่รับสายพี่ก็เลยต้องผ่านไปตัวนี้ด้วยใช่ไหม
ตัวนี้
อ่า
เอ่อ
ตัวนี้ด้วยป่ะเนี่ยพี่บอล
ตัวนี้นะครับ
อ่าตัวตัวนี้ไม่ได้
เอาไม่เกี่ยวใช่ไหม
ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้
อ่าตัวนี้เราจะให้ดูแต่ตัวที่น่าสนใจนะที่แบบว่าโอ้คุ้มจริงๆเลยมา
อ่า อ่า อันนี้ถ้าตี vanguard เป็น Maelstrom บวกสองพัน แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่ในนี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Maelstrom ไม่ชื่อการ์ด ถ้าเป็นการโจมตีครั้งแรก เลือก rear guard ใบอื่นของคุณที่อยู่แถวตั้งเดียวกับอยู่นี้แล้วสลับตำแหน่ง
ทำปกมาเลย
ก็คือมันถ้ามันอยู่ข้างหน้า มันไปอยู่ข้างหลัง แล้วเอาตัวข้างหลังมาอยู่ข้างหน้า
อืม อืม
อ่า
ไปเพิ่มเวฟ
อ่า
ก็คือให้เพื่อนตีเพิ่มเว็บ
อ่า ประมาณนั้น
ตัวไหนอีก
ไปไหนนะพี่บอลอันนี้ไปนะ
อันนี้นี่แบบนี้แหละให้มันทำรูปไปพี่บอลกำลังทำหน้าปกอยู่
อืม เลทิวด้วยนะ
ช่วงนี้ยุ่งมากเลยครับของออกนี่ติดติดกันเนี่ยพี่ต้องขอโทษนะครับที่มาช้า
เมื่อนี้บูทอืม เมื่อนี้ boost ถ้า vanguard คุณมีคำว่า Maelstrom มีชื่อการ์ด ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สี่หรือมากกว่าใน turn นั้น จนจบการต่อสู้คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดเกรดศูนย์จากมือลงช่องการ์ดได้ เมื่อจบการต่อสู้นั้นนำอยู่นี้กับ deck สลับกองโว้เก่งนะเนี่ย boost boost
อ่าไหนลองพูดภาษาภาษาเล่น
boost ครั้งที่สี่ห้ามศูนย์กัน
อ๋อถ้าเป็นครั้งที่สี่ถ้าถ้าตัวนี้บูทนะ
โอ้ ใช่
ครั้งที่สี่ห้ามศูนย์กัน
แล้วใช้กับเกรดสี่ได้ด้วย
อ๋อเหรอ
โอ้โห ว้าว สุดยอดเลย ก็คือต้องขอ พี จี อย่างเดียวอะไรอย่างงี้ประมาณนั้น
อืมเอาศูนย์เราใช้เราใช้
ปาเจนการ์ดก็ได้
ใช้เจนการไม่ได้เหรออย่ามาอย่างเดียวดิมั่วไอ้แฟรงกี้
ก็ได้ ก็หมดแล้ว
นี่นี่
อีกตัวหนึ่งเอ้ยอีกตัวหนึ่งลืม
ฮิวโล่งๆไงโล่ง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวเริ่ม
อ่าเดี๋ยวตัวเริ่มเดี๋ยวค่อยเอาเอา trigger ก่อนเอาฮิวไม่มีใช่ป่ะนี่นะครับมันให้คีฮิวดอ
ๆมาตัวเริ่ม ฮิวไม่มีอะไรครับ อืม แต่อืม
แล้วก็อะไรอีกวะ
stand trigger
stand สี่อย่างละสี่นะครับครบพร้อมเล่นเลยแต่ถ้าซื้อสองกล่องก็บางตัวที่ให้มาสองตัวเนี่ยก็จะได้เต็มนะครับ
เอาไปต่อพรีเมียมได้ครับ
อืมอ๋อต่อพรีเมียมด้วยใช่ไหม
เพราะว่าเป็น deck Maelstrom นะฮะ
ไปต่อภาคหน้ารวมกันได้นะอ่าซื้อเก็บไว้เลยครับคุ้มตัวนี้พี่บอกเลย
ใช่ครับผม อืม
อ่าตัวเริ่มเก่งไงว่ามาสิ
เมื่อนี้ boost โจมตีที่ vanguard ถ้า vanguard คุณเป็น clan Aqua Force ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่สามหรือมากกว่าใน turn นั้นเปิดห้าหยิบ Maelstrom ขึ้นมือครับ ใช้ได้เรื่อยๆ ก็ boost hit ก็หยิบเปิดห้าหยิบ Maelstrom
อ๋ออ่าต่อไปเป็นสายอะไร
คุยอะ สายคลื่น
สายคลื่นนี่น่าสนใจกี่ตัวคลื่นอะไรพูดเต็มๆดิ
เอ่อ คลื่นสีคราม
แหมคลื่นสีครามนะ
อืม
ตัวนี้น่าสนใจ
จริงเหรอ เธอละครั้งเขาหนึ่งถ้าเป็นการคุณมีคำว่าคลื่นสี
ดังๆหน่อย
counter blast การ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีคราม ถ้าเป็นการคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว counter blast การ์ดที่มีคลื่นสีคราม
counter blast การ์ดที่มีคลื่นสีคราม
ก็คือ
อ่า
ใน damage เราอะนะ
ต้องมีการ์ดที่มีคำว่าคลื่นสีคราม
อืม โอเค
ถ้าเป็นการคุณมีเกรดสามขึ้นไปที่มีคำว่าคลื่นสีครามบวกสองพันและถ้าโจมตีเป็น wave สองเท่านั้น ตีมันจะลุก ตีแล้วมันลุก
อืม
อืม แค่นั้น
ลุกไม่บวกไม่อะไรนะ
ไม่บวกก็มันบวกสองพันไปแล้ว
ก็คือ อืม โอเคก็เป็น
อืม
โอ้
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เป็นสิบเอ็ดตีเข้า van พอดีเลยเด้อ
อ่าสิบเอ็ดสิบเอ็ด
อ่า นี่ก็เป็นคลื่นสีครามมาสี่ตัวนะครับสี่สี่แบบ
อืม
ให้แบบละสองใบ เกรดสี่นี่มี G guard ให้ไหมในนี้ดูหน่อยสิ
ไม่มีฮะ
ไม่มีนะ
แต่ในสิบสาม ไอ จี บี สิบสามมันมี
จี พี ที สามมีเกรดอ่า มี G guard อยู่แล้วเราก็ไปผสม
อ่า
นี่คือเพื่อมาต่อยอดนะครับ
อืม
สำหรับคนที่อุ้ยทำไมซื้อ จี สิบสาม แล้วไม่มีของอ่านี่
อืม
ซื้อชุดนี้ไปเล่นได้เลย หรือว่าเก็บไปต่อภาคหน้าได้เลยใช่ป่ะ
สองกล่อง ได้ครับได้ครับ
ซื้อสองกล่องเก็บไว้เลยคุ้มครับ
อ่า
ก่อนที่ของมันจะหมดนะครับ รีบๆซื้อซะ
และพลังค่อนข้างแรงนะภาควีนะอืมครับผม
เพียงแค่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ มันออกมาคู่กับ ซี ดียี่สิบเก้านี่
สไปบัตเทอร์
สไปบาเทอร์ เดี๋ยวคลิปต่อไปพี่จะรีวิวสไป
ครับผม
นะ วันนี้ก็จบไปด้วย
เอาฟอฟอร์สมาฟาดฟัน
เอาฟ้าฟ้าฟ้าฟันให้ไฟเฝทุย
ให้เฟเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นแฟนฟิน
ให้มา ห้าสิบหกใบนะครับ ซี ดี ยี่สิบแปด ใต้ลิงก์นี่ก็ใต้คลิปนี้มีลิงก์พี่ของของพี่ใน Shopee Lazada นะครับ
ครับผม
เอาไปแล้วครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณครับ